น่าน 59 เบอร์ 18 หรือว่าข้าวเหนียวเตี้ยหอมต้านทานโรคนะคะล็อตสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับฤดูกาลปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะกลับมาอยู่กับน้องฟ้าแฮปปี้การเกษตรนะคะ มื้อนี้สิพาทุกท่านมาเบิ่งข้าวเหนียวที่มาแรงที่สุดนะคะ เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่นะคะ หรือว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคนะคะ หรือชื่อทางการก็คือน่าน 59 เบอร์ 18 เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะค่ะก็คือเราส่งออนไลน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามารับที่หน้าร้านนะคะ สามารถส่งออนไลน์ไปให้ได้เด้อเก็บเงินปลายทางพร้อมค่ะ ของไปฮอดแล้วก็ค่อยจ่ายได้เลยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะคะมีหลากหลายจังหวัดด้วยกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุก5 โมงเย็นนะคะ แฟดเพิ่นก็จะเข้ามารับที่ร้านนะคะ นี่เดี๋ยวรายละเอียดเขาเป็นจังไดเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ก็คือลงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะคะล็อตสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะสำหรับฤดูกาลนี้เนาะค่ะเบิดแล้วก็สิเบิดเลยบ่มีเขามาอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องรอเป็นปีหน้าเลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะของกระสอบเขาเดี๋ยวน้องฝ่ายสิพามาเบิ่งเนาะค่ะ นี่เป็นศูนย์แหล่งควบคุมของชุมชนนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อเราสุดท้ายนี่เป็นของชุมชนเด้อค่ะ ดีเหมือนการคัดเมล็ดข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมหว่านพร้อมจัดจำหน่ายได้เลย เดี๋ยวลักษณะของเมล็ดพันธุ์สิเป็นจังไดหรือว่าลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเป็นจังไดน้องฝ่ายสิพาไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ลักษณะของเมล็ดพันธุ์เขาไกลๆกันเลยเนาะค่ะเนาะแล้วการน้องฟ้าสิเว้าถึงเรื่องลักษณะประจำพันธุ์ของพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ให้ด้วยนะคะ ลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือน่าน 59 เบอร์ 18 หรือพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคนะคะ เป็นข้าวน่าน59สมัยใหม่ด้วยค่ะ ก็คือกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะอ่อนนุ่มเด้อบ่แม่นแค่4-5 เดือนก็แข็งขึ้นสมัยก่อนเฮาเนาะค่ะหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าได้หลายบ่ได้ผลผลิตหลายสู้พวกกข6ได้บ่อันนี้ก็คือได้หลายกว่าเนาะค่ะ ได้เยอะมากเลย เพราะว่าเขาจะแตกกอได้ดีละค่ะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงมากๆเลยนะคะคันเฮ็ดดีๆนี่คืออาจารย์เพิ่นว่าเลยค่ะ ก็คือ 1 ตันขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนความสูงของเขานะคะ ที่หลายท่านสอบถามเขามากก็คือออกรวงแล้วนะคะ ประมาณช่วงเอวของเรานะคะ ก็คือบ่ได้สูงแห้งค่ะ ก็คือแล้วก็บ่ได้เตี้ยคือสมัยก่อนสมัยก่อนก็ประมาณเพียงหัวเข่าเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เมื่อออกฮวงแล้วก็คือประมาณช่วงเอว เมื่อเว้าถึงอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือจะเกี่ยวก่อนกข6ประมาณสัก1สัปดาห์ค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นข้าวกลางเด้อค่ะบ่ได้เป็นข้าวหนักซ้ำพวกกข6เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็คือลักษณะประจำพันธุ์ของสายพันธุ์นี้นะคะ แล้วก็ไม่ล้มด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีลักษณะก็คือต้นเตี้ยค่ะ สูงเพียง1.20 เมตรแล้วก็ลำต้นแข็งแรงดีนะคะ เพราะฉะนั้นบ่ล้มง่ายเด้อจ้ะ สำหรับท่านใดที่น้ำเบิดเร็วเนาะค่ะเนาะก็สามารถเอาสายพันธุ์นี้ไปได้เนาะค่ะเพราะว่าเขาจะได้เกี่ยวก่อนกข6นั่นเองค่ะทุกคน ผลผลิตก็ได้เยอะมากๆกว่ากข6เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือต้านทานต่อโรคนำเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดเนาะค่ะที่บ่ทันได้สั่งจองเนาะค่ะก็ฟ้าวกันเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเหลือบ่หลายแล้วเด้อค่ะล็อตสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะสำหรับท่านใดเนาะค่ะที่สนใจพันธุ์ข้าวสายพันธุ์นี้นะคะ เหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ทุกท่านเด้อฝากมาเอาเด้อค่ะก่อนมันสิเบิดก่อนท่านใดบ่สะดวกก็สามารถส่งออนไลน์ให้ได้เด้อค่ะสำหรับช่องทางการติดตามและก็ติดต่อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ 3 เบอร์นะคะ เบอร์แรกนะคะ 0899428684 นะคะ เบอร์ที่ 2 0925164252 นะคะ แล้วก็เบอร์ที่ 3 นะคะ 0650495999 ค่ะ แล้วก็มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่บ่สะดวกคุยนะคะ ก็สามารถแชทเข้ามาได้ค่ะที่เพจนะคะ Facebook Happy การเกษตร Channel นะคะเนาะชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้น้องฟ้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ เด้อทุกท่านเด้อค่ะฝากมาเอาเด้อก่อนมันสิเบิดค่ะ